คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองขับ FREIGHTLINER Cascadia กันนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่แพงที่สุดในเกมนี้นะครับ เป็นรถทางฝั่งของอเมริกันที่เพิ่มเข้ามาใน patch ใหม่นะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบห้า เค นะครับ แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยห้า นะครับ แรงบิดอยู่ที่ สองพันห้าสิบ นะครับ ความจุของเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ สิบหก ลิตรนะครับ แล้วก็ความจุของถังเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ หกร้อย ลิตรนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าการรีวิวรถของผมนะครับ เป็นเพียงการรีวิวเบื้องต้นเท่านั้นในส่วนของความเร็วนะครับ การควบคุมแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆในส่วนของพวกเสียงแตรนะครับ อะไรต่างๆ พวกนี้เนาะ ถ้าใครที่อยากรู้ประสิทธิภาพจริงๆ หรือว่ามันเหมาะกับเราไหมนะครับ อันนี้เราจะต้องลองขับเองนะครับ สภาพอากาศนะครับ อ่า กลางวันกลางคืนเนี่ยผมจะเลือกเป็น Morning นะครับ แล้วก็สภาพอากาศผมจะเอาเป็นฝนตก Rainy นะครับ เอาเป็นนี่เล็กๆน้อยๆพอนะครับ อ่า ได้ยินเสียงฝนกันไหม ปกติเนี่ยมันจะไม่มีเสียงฝนนะครับ แล้วผมให้ดูอีกอย่างหนึ่ง อ่า ทุกคนดูตรงพื้นนะครับ เห็นไหม ตรงพื้นมันจะมีฝนนะครับ น้ำฝนนะ เห็นไหม ฝนหยดปกติมันจะไม่มีนะครับ นี่มันสมจริงมากขึ้นนะ น้ำฝนที่กระทบพื้นนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูเสียงแตรกันก่อน เสียงแตรชวนง่วงนะครับ หลายคนเนี่ยถามผมเกี่ยวกับการเปลี่ยนเสียงแตรทำยังไงนะครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนเสียงแตรได้นะ คันไหนคันนั้นนะครับ นี่ นี่คือเสียงแตรนะครับ ไฟเลี้ยว ที่ปัดน้ำฝนล่ะ อ่า มีสองนะครับ นี่คือเสียงเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดกระจกให้ฟังชัดๆโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรับพ่วงแป๊บนึง ถ้าเราอยู่ด้านในรถนะครับ เราจะไม่ได้ยินเสียงฝนกระทบพื้นนะ แต่ถ้าเราออกไปข้างนอกนะครับ นี่ ได้ยินไหม นะครับ ดูฝนกระทบพื้น สวยงามนะครับ สมจริง
Turn right.
เดี๋ยวเรามาดูความเร็วนะครับ หนึ่งถึงร้อย ว่าใช้เวลาเร่งเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แรงบิดของเขาอยู่ที่ สองพันห้าสิบ นะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ สองพันห้าสิบ นะครับ แรงบิดก็คืออัตราการเร่งนะครับ ยิ่งแรงบิดเยอะเนี่ย มันก็จะเร่งขึ้นได้ไวนะครับ โอเค พร้อมกันแล้วก็ ไปนะครับ ผมจะขออนุญาตฝ่าไฟแดงนะครับ ใช้เวลาไป สามสิบ วินาทีนะครับ โห ค่อนข้างไวนะ สามสิบ วินะครับ เดี๋ยวเรามาลองขับแล้วก็ดูความเร็วสูงสุดกัน ดู ดูน้ำบนพื้นนะครับ เห็นไหม น้ำบนพื้นเนี่ยจะเป็นสีโคลนนะครับ ผมให้ดู ผมให้ดู เนี่ย เห็นไหม มันเป็นเงานะครับ เงาสะท้อนน้ำนะ น้ำเนี่ยจริงๆจะเป็นใสนะครับ เนี่ย มันจะเป็นเงา สะท้อน
Exit right.
ไม่เกี่ยวกับไฟหน้านะครับ ผมให้ดูอะไรตรงนี้นิดนึง ปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมันด้านขวามือ เห็นไหม บางปั๊มมันก็ไม่มีไอ้ที่ล้างรถนะครับ มันจะมีแค่ปั๊มนะครับ ปั๊มใหญ่ๆ หรือว่าตรงจุดพักนะครับ อ่า มันจะเป็นปั๊มตรงจุดพักอะ ปั๊มใหญ่ๆที่มันมีทั้งจุดพักแล้วก็ อ่า ปั๊มนะครับ น่ะ มันจะมีอยู่ตรงนั้นเนาะ แต่สำหรับสองข้างทางแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีนะครับ ปั๊มเล็กๆ มันจะอยู่ปั๊มใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะจอดให้ดู ถ้าเราเจอนะ เสียงเครื่องยนต์เนี่ย ก็ไม่ได้แบบ กระหึ่มอะไรมากนะ สำหรับเสียงเครื่องยนต์นะครับ บางเกมที่เราไปเห็นเขา โอ้โห กระหึ่ม กระหึ่มใช่ไหม เออ อันนั้นเขาแบบเน้นในเรื่องของเสียงเครื่องนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขาน่าจะไม่ค่อยได้เน้นเรื่องของเสียงเครื่องเท่าไหร่ อาจจะไปเน้นในส่วนของพวก อ่า ภายนอกนะครับ ดูอย่างเสียงแตรสิ เสียงแตรมันก็ น่าจะ ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ สำหรับเสียงแตรเนี่ย ใครที่ อยากได้เสียงเครื่องยนต์ดีๆนะครับ อาจจะต้องรอหน่อยนะครับ รอเข้าจูนอะไรหน่อย เนี่ยมันจะมีอยู่ในเนี่ยสถานที่แบบมันจะมีอยู่ในจุดแบบนี้นะครับที่ล้างรถอ่ะ ขวามือผมนะครับ แต่ว่าผมเข้าไปไม่ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้เป็นทางตรงยาวนะครับเดี๋ยวผมจะทำความเร็วสูงสุดอยู่ แรงม้าหกร้อยห้านะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสองละ หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ ไม่ขึ้นสามสิบสี่นะอาจจะมีเกียร์หนึ่งก็ได้ ตอนนี้ผมคิดไว้ในใจนะผมคิดว่าคันนี้น่าจะถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ ในใจผมนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันตรงยาวไม่พอนะครับ ผมก็กลัวจะชน เอ็น พี ซี ด้วย เพราะว่า เยอะเหลือเกินนะครับ อืมครับ ดีเลยนะการควบคุมนะครับคันนี้ถือว่าโอเคนะ ส่วนตัวผมให้ผ่านนะครับสำหรับการควบคุมเนี่ยถ้าเราไม่ใช่สายแบบ โหดๆอ่ะขับแบบเหยียบมิดนะครับ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะ ขับแบบชิลๆสบายๆไม่แข่งขันนะครับคันนี้ผ่าน ในส่วนของการควบคุมนะครับ อ่ามันเป็นรถที่ขับแล้วดูชิลๆสบายดีครับ ความเร็วก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะเมื่อกี้ผมทำได้ตั้งหนึ่งร้อยสามสิบสามเนี่ย อาจจะเกินกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับตอนนี้ขึ้นละ ไม่ขึ้นนะ แต่ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดน้ำมันนะ เอ่อ มันไม่ใช่ประหยัดน้ำมันหรอก แต่ว่าถังน้ำมันมันเยอะนะครับ ถ้าใครที่ขี้เกียจเติมน้ำมันสามารถใช้คันนี้ได้เลยนะครับ ในการขับงาน ขี้เกียจเติมน้ำมันบ่อยๆนะ ผมขับคันนี้ได้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ บางคนอาจจะขับได้มากกว่านั้นนะ ถ้าใช้เกียร์ แบบธรรมดานะครับ หรือว่ามันอาจจะมีเกียร์หนึ่งก็ได้ อีกเกียร์หนึ่งอ่ะ ที่เราสามารถเร่งได้เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ มีโอกาสถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า อยู่ ยังไงก็ลองขับดูนะครับ รุ่นนี้เนี่ยถือว่าการควบคุมการตอบสนองทำได้ดีนะครับ ไม่เสียหลักง่ายนะ ไม่ค่อยเสียหลักง่ายเลยนะครับสำหรับคันนี้ ความเร็วนะครับ สูงสุดอยู่ที่ อันนี้ส่วนตัวของผมทำได้นะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อัตราการเร่งนะครับ สามสิบ วินาทีนะครับ หนึ่งถึงร้อย ใช้เวลา สามสิบ วินาทีเอง เสียหลักค่อนข้างยากนะสำหรับคันนี้นะครับ ความเร็วเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถ้าเราพอใจแค่นี้เราก็กดซื้อเลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ คันที่มันแรงกว่านี้อาจจะต้องไปในส่วนของรถยุโรปนะครับ อย่างเช่น เบนซ์ นะครับ หรือว่า Volvo ถ้าใครอยากได้แบบเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะ เราต้องไปสองคันนั้นนะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นสายแบบขับชิลๆสบายๆ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ สามสิบห้า ก็พอละ คันนี้ถือว่า ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีนะครับ ยังไงก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ คันนี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบห้าเค นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปขับ ดัฟ ดี เอฟ เอ คันใหม่กันนะครับ